สำหรับวันนี้ค่ะมีเมนูบรรเทาความหิวยามดึกแบบไม่รู้สึกผิดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบหิวยามดึกนะคะหิวจนกระสับกระส่ายนอนไม่หลับจนต้องหาอะไรมาทานแล้วแล้วก็วันนี้ค่ะมีเมนูที่เหมาะสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบทานยามดึกแบบไม่เสียสุขภาพและไม่รู้สึกผิดมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะกับน้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้ที่มีอยู่ขายทั่วไปในตลาดโต้รุ่งเรานี่แหละค่ะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับช่วยบรรเทาความหิวยามกลางคืนให้กับคุณซึ่งนอกจากน้ำเต้าหู้จะให้คุณอุ่นท้องแล้วยังมีกรดอะมิโนทริปโตฟานที่ช่วยคุณหลับสบายได้อีกด้วยนะคะคุณควรเลือกดื่มแบบที่ไม่เติมน้ำตาลและไม่ใส่ธัญพืชอะไรลงไปเลยนะคะเพราะว่าระบบย่อยของคุณจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากจนเกินไปนั่นเองล่ะค่ะแต่หากว่าคุณเป็นคนที่ติดหวานอยู่พออนุโลมให้ได้ใส่น้ำตาลเพียงแค่1ช้อนชาเท่านั้นนะคะ หรือจะลองมาทานส้มดูก็ได้ค่ะส้มนับเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารมากมายเลยล่ะค่ะมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และอื่นๆอีกมากเลยแต่ก็มีน้ำตาลที่สูงเช่นเดียวกันนะคะเวลาที่คุณกินส้มต้องกินทั้งผลเท่านั้นไม่ควรดื่มเฉพาะน้ำส้มคั้นนะคะเพราะมันจะให้น้ำตาลในปริมาณที่เกินความพอดีค่ะหากคุณกินแล้วต้องกลับไปทำงานต่อรสเปรี้ยวๆของส้มนี้ละค่ะจะช่วยลดความเครียดให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบทานแอปเปิลหรือมีแอปเปิลติดตู้เย็นอยู่ตลอดแล้วแล้วก็ทานแอปเปิลดูก็ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้ค่ะเพราะผลไม้ชนิดนี้มีใยอาหารสูงมากเลยนะคะทำให้คุณอิ่มท้องและก็มีแคลอรี่ที่ต่ำมากๆเลยล่ะค่ะโดยแอปเปิล1ลูกนะคะให้พลังงานไม่ถึง60แคลอรี่ค่ะ และเมนูซึ่งใครทุกๆคนจะต้องมีติดตู้เย็นหรือมีติดบ้านอย่างแน่นอนนั่นก็คือน้ำเปล่าหากคุณจำเป็นต้องอยู่ดึกแล้วแล้วก็คุณควรจิบน้ำเปล่าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อเป็นการป้องกันอาการขาดน้ำจากร่างกายของคุณค่ะและทำให้ร่างกายของคุณรู้สึกสดชื่นคุณลองดื่มน้ำสัก1แก้วหรือ2แก้วดูนะคะรอเวลาสัก10นาทีหากท้องของคุณยังไม่หยุดร้องหรือยังไม่หายหิวสักทีนะคะคุณค่อยเดินตรงไปที่ตู้เย็นแล้วหาเมนูตัวอื่นมาช่วยประทังความหิวยามดึกให้กับคุณค่ะ สำหรับเมนูเหล่านี้นะคะช่วยคุณได้เวลาที่คุณรู้สึกหิวยามดึกแถมยังดีต่อสุขภาพไม่อ้วนและคุณก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาที่ทานด้วยค่ะ